รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐมยาสีฟันสมุนไพรถั่วและกลิ่นปากสะอาดสดใสมั่นใจในทุกคำพูด
ตอนนี้นะครับจากรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะครับช่วง ถั่วแระแวะไปไหนสมบัติพารวยนะครับแล้ววันนี้คนต่างชาติอยากจะมาดูลิเก
ก็ผมได้ยินว่าลิเกมาที่เด้งเกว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 ้งแอฟริกาก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวบอกไม่เคยดูลิเกมันเก่งลิเกดิ
ก็ตามไงลิเกบ้านผมเขาก็เล่นอย่างนี้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่บ้านมีลิเกอย่างนี้ป่ะ
บ้านมีลิเกแต่คนละแบบครับ
อ้าวแล้วมาดูนี่ทำไมวะเนี่ย
คำทำไมครับ ไม่เคยเห็นลิเกตัวดำเหรอครับหรือว่าผมไม่ได้ใส่สะพายใช่ไหมไม่ได้แต่งตัว นี่คุณเชื่อไหมปีนี้เราดังแน่ ขนาดหมาไม่ยังดูลิเกเราเลย สวัสดีพี่หมา เอาพี่ไปเตะบอลมาละขาเจ็บกันดูดิ
เอาวันนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพระเอกลิเกดีกว่า
พระเอกลิเกเขาผมได้ยินว่าหล่อมากครับ
ได้ข่าวว่ารอ รอ
อ่ะให้พระเอกเขาออกมา นี่แหละเขาก็ต้องหล่อมากเลยผมต้องเห็นหน้า ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับหล่อพระเอกหล่อที่สุดในประเทศไทยโอ้ยเหี้ย
โอ้โหทำไมเหี่ยวขนาดนี้วะหล่อขนาดนี้ดูดิ ฮะนวดขาวโพลงเลย
โอ้โห พอพระเอกของยาย
อะไรอ่ะ
ยายเนี่ยมันรอคนนี้คนเดียวเลยนะลูกนะมานี่มานี่มาหายายมันเนี่ย มาหาแม่มา
นะ คนนี้อ่ะ
คนนี้ นี่แหละที่มาดูลิเกยายมาเพราะคนนี้คนเดียวเลยล่ะ
เอาโอ้โหรอ
แค่มาไม่ถึง1 นาทียายมาให้ลงกันเลยเหรอ
มาเอารางวัลลูกมา
เออ โดนตัวคันไหม
ยังไม่รู้ต้องไปลงดูก่อน
คนนะลูกไม่ใช่บุ้ง
หรอ
มา
ตัวคัน
ยายมีรางวัลให้นะ
ยายให้รางวัลฉันเหรอ
ยายตั้งใจมาให้รางวัลเลยตบรางวัลเลย
โอ้โหขอบใจนะจ๊ะยาย
จ้า
ไม่ฮะ
อะไรวะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ใคร
ดูดิ ไอ้คนแคระ
คนแคระไม่ใหญ่นะ
ใคร ไหนคนแคะ
คนแคระ
แล้วใครคนหยอด
เฮ้ยไม่ใช่หลวงพ่อ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอา
แล้วมึงจะหนีเด็กทำไมเนี่ย
ไอ้มือยืดหล่อมากเลยเด็ก
เอาลูกอ่ะยายตั้งใจให้รางวัลแล้วนะ
มีอะไร
อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมาเพื่
คงจะหลายตังค์
อหนูคนเดียวเลยเนี่ยอยู่ไหนวะ หายาก
ไหนล่ะยาย
เดี๋ยวก่อนสิยายกำลังปักอยู่นี่
เธอมีกระเป๋าหรือเปล่า
ยายก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมการมา ทำไมยายยัง เงินเป็นตั้งๆทำไมยาย
โอ้ยเฮ้ยดูดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวยายนับก่อนนะลูก โอ้อีนี่เหรียญอะไรเนี่ยเหรียญ
คงจะกินได้ทั้งวันทั้งคืนเลยกู
อ่ะลูกอ่ะ
เดือนนี้คงจะอิ่มหนำสำราญมากสำหรับเดือนนี้
พระเอกมีเหรียญสีทองด้วยเหรอประเทศไทยอ่ะ
อะไรนะ
เหรียญสีทองอะไร
โอ้โหนี่ เหรียญยายเก็บไว้นานแล้วนะลูกนะเหรียญเก่าแก่นะเอายายให้รางวัลลูก เดี๋ยวยายพาไปกินข้าวต้ม แต่พอกินเสร็จแล้วต้องซื้อข้าวต้มน้ำข้าวต้มให้ยายด้วยนะ
โอ้ น้ำอะไรนะยาย
น้ำข้าวต้ม
น้ำข้าวต้ม
ยายขอน้ำข้าวต้มคืน
เอาแบบข้นหรือใสละยาย
เอาข้นๆยายชอบ
ของกูตอนนี้มีแต่ลมแล้วยาย
โอ
เหี้ย้
ยมาเป่าปิ๊บปี้พิว
เดี๋ยว
ดูดิ
เวทีมาแบ่งกันแล้วนะได้รางวัลก็ต้องแบ่งเลยดิ
เอาดิ3 เหรียญเอาไปคนละเหรียญเอา มึงยังไม่ต้องมาดนตรีหรอก ปียรถยุพราช
เสียงดีเสียงดี
ทำหาพ่อมึงอะใครเนี่ยดูดิ
ไอ้เหี้ยกูยังร้องไม่จบ
เสียงดีนะยายชอบอ่ะ
ฟังก่อนดิ
เอาได้ค่ะได้ค่ะลูกร้องเลยลูก
ภาษามาเลยหรือมาลายูหรือเปล่าเนี่ยพี่โยพลาเนี่ย
ปียรถยุพราช โอรสกษัตริย์ ฝ่ายซ้าย
โอ้ไปฝ่ายซ้ายด้วย
เศร้าเฮียเลย
เป็นลูกสนมกำลังในก็เหมือนไม่ใช่เนื้อนอ
ไม่โดนดนตรีด้วย
เกิดเป็นลูกนอกกฎหมาย ก็เหมือนไม้ไผ่นอกกอ
โอ้ยเอามารับอะไรเพราะพระเอก
รางวัลมาแล้วรีบรีบรีบ
ความจริงแล้วลิเกเนี่ยเราจะมีการแสดงเยอะถูกว่าจ้างภายในสักกี่เดือนครับ
ครับผม ถ้าเป็น ลิเกครับก็ตอนนี้ก็จะเหมือนจริงๆแล้วลิเกครับตั้งแต่อดีตแล้วก็จะมีสองแบบครับก็จะมีลิเกงานปีกกับลิเกวิกลิเกวิกก็จะเสมือนเป็นเวทีที่ไว้สำหรับฝึกซ้อมให้กับลิเกที่จะไปออกงานปีกใช่ไหมครับอย่างเวทีของผมก็เป็นลิเกวิกที่มาปิดวิกกันในระยะยาวก็จะไม่มีผู้ว่าจ้างครับพวกเราก็จะลงทุนกันเองแล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันแสดงเพื่อหามาลัยจากแม่ๆพี่ๆเพื่อเอามาประทังชีวิตตัวเองครับ
ครับ ครับก็เหมือนกับลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งเนี่ยเมื่อไหร่ที่หน้าฝนเนี่ยก็จะต้องเข้ากรุงเทพเข้า
โอ้
ใช่
คาเฟ่มีอยู่ยุคหนึ่งที่ตลกดังมากแล้วตอนนั้นก็คือมันเป็นเรื่องราวของตลกลูกทุ่งอ่ะเขากลับตัวกลับใจว่าถ้าเราไม่มีงานเล่นตอนฝนตกเนี่ยเราจะไปที่ไหนแต่ลิเกนี่ไม่สามารถเข้า คาเฟ่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องหยุดอยู่กับบ้าน
ได้ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะฝนตกไม่รู้จะหากินกันยังไง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ๆมาตลกก็เลยขึ้นไปอยู่ในคาเฟ่ก็เลยเกิดการพัฒนาขึ้นไปเยอะมากเลยนะจนยุคนั้นก็เป็นยุคทองของตลกจริงๆแต่เรื่องราวของลิเกเนี่ย
ครับ
มันจะฟื้นกลับคืนขึ้นมาได้อีกท่านคิดว่าเป็นไปได้ไหม
จริงๆณตอนนี้นะครับก็ด้วยคณะใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงเขาก็ทำผลงานเอาไว้ได้ดีมากก็เลยทำให้ตอนนี้อาชีพลิเกมีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนดูมีคนรู้จักมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าคนแก่ตอนนี้ก็เริ่มหันกลับมาดูลิเกกันเยอะขึ้นแล้วครับ
ครับ
ก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าการทำงานการทำผมก็ภูมิใจในอาชีพของผมที่ได้แสดงออกไปแล้วก็มีแม่ๆพี่ๆคอยเป็นกำลังใจตอบรับให้กับพวกเราฮะ
ใช่ ครับ
บอสสัมภาษณ์นางเอกเลย
และทีนี้อยากรู้ว่าความคุ้มค่าครับมันจะ คุ้มไหมครับแล้วมา
ถ้าหากว่าเป็นลิเกงานปีกนะครับก็จะมีเจ้าภาพหางานเราก็จะมีค่าแรงค่าจ้างใช่ไหมครับตรงนั้นก็จะมีเหลือมากเหลือน้อยแล้วแต่คณะแต่ละคณะไม่เหมือนกันแต่อย่างงานวิกอย่างเงี้ยครับมันก็จะเหมือนการเสี่ยงดวง ถ้าหากว่าวันไหนมีคนดูเยอะซื้อมาลัยเยอะพวกเราก็จะมี กำลังทรัพย์มากขึ้นแต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีคนดูหัวหน้าก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบกภาระทั้งค่าปี่พาทย์ค่าเวทีค่าเครื่องเสียงแล้วก็ค่าเช่าสถานที่รวมถึงค่าตัวนักแสดงด้วยครับ
นี่เด็กกันนะคิดกันตัวนี้เด็กกันกับลิเกกันนะกันนี่เด็กกันสมบัติ
คือเขาถามว่า
โอ้ไปให้
เล่นลิเกเนี่ย ยากหรือง่าย
โอ้
สำหรับหนูนะคะหนูเป็นตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ปริญญาตรีปีที่3ปีก็จะจบแล้วเพิ่งจะมาหัดลิเกค่ะ ก็รู้สึกว่ายากนะคะถึงแม้ว่าเราจะรำเป็นหนูอย่างหนูเนี่ยเรียนนาฏศิลป์จริงๆแต่ว่าไม่ได้เรียนร้อง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับหนูเนาะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยร้องไม่เคยที่จะกล้าเปล่งเสียงเวทีนี้เป็นเวทีแรก
โอ้หนูจ๋าการร้องเนี่ยไม่ยากเลย
ทำยังไงครับ
คนละเสียง
แค่นี้ก็น่าไพเราะแล้วนะ
คนละเสียงครับ
อะไรนะ
คนละเสียง
อ๋อขอโทษครับขอโทษ อ่ะถามอะไรต่อครับพี่จุ้ย
ครับ ส่วน
ไปอย่างที่เยาวชน
สงสัยเขาจะชอบเรามากเลยนะเนี่ย
ใช่นี่ในขณะวันนี้มัน
เอาภาษาเดียวกันนะภาษาเดียวกัน
โอเคเนี่ยเห็นนี่วันนี้จะไปทุกข์ใจกันนี่สิวันที่หนึ่งจังหวัดวะ
ที่จะได้ไป
เขาบอกว่าเขาเห็นเธอแล้วเนี่ยเขาถูกใจมากเลยที่ประเทศเขาไม่มี
แบบนี้
ไม่มีเสื้อทรงแบบนี้ ถ้าเขาคิดว่าอยากจะเอาไปเฝ้าบ้านเนี่ยยินดีไหม
พี่หนูไม่ใช่หมานะคะถ้าหนูไปเฝ้าบ้าน
น่าไปดูแล้ว
นะ
เดี๋ยวไปครับนิดนึง
คือน้องเขาเป็นทายาทของลิเกที่มีชื่อเสียงครับผมก็เป็นลูกของพ่อเฉลิมชัยมาลัยนาคกับแม่นภีพรมาลัยนาคครับ
ครับผม
ลองลิเกได้ไหม
ลอง
ลิเกเนี่ยลองลิเกเปิดตัวหน่อย
ลองได้ครับ
ลองสิลองสิ
ลำด้วยนะ
พอระนาดมาตั้งวงเลย
พระเอกจอมซน คนพิเศษ ผมภูทะเนศมาลัยนา
เป็นไงล่ะ
โอ้โหพอเลย พอแล้ว ไม่ให้ร้องเอาไอ้คนนี้มั่ง เอา
ลูกคอมันมาเยอะ
ลูกคอมันเยอะเหลือเกิน
วันนี้ก็จะพูด5 4 3ฉันอยาก
เอา
ร้องอ่ะ ไอ้ตัวเล็กร้อง
ตัว เล็กร้องไหมลูก
เออ
อยากเล่นอยากดี มีระดับ
เออ
สงสารพ่อครับผมขอ ไม่ต้อง แค่ความสงสาร สัก2-3 พันก็พอ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด